พลเมืองแปลว่าพลังของเมือง พลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพ พลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำ พลเมืองแปลว่าพลังของเมือง พลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพ พลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำ ดังนี้ เอ้า เคยไหม นัดไว้แล้วมาตรงเวลา เคยไหม
ว่าเราจะมีสภาพลเมืองในระดับจังหวัดอยากจะเห็นกลไกโครงสร้างอย่างไร แล้วก็ ขยายเครือข่ายต่อไปที่แต่ละอำเภอนะคะ วันนี้ก็เป็นของอำเภอเมืองซึ่งจัดวันที่แปดพรุ่งนี้ก็จะเป็นของสามพรานเนาะเราจะแบ่งกันทั้งหมดสามกลุ่มนะคะเรามีวิทยากรประจำกลุ่มตอนนี้ก็จะมี กลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนี่คุณกัญญารัตน์ใช่ไหมคะ ค่ะ คุณกัญญารัตน์นะคะเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะแล้วก็กลุ่มที่สองเป็น คุณศิลภพนะคะกลุ่มที่สาม พี่ชุติลักษณ์นะคะ
เรียกภาษี โอ้ คนดี ถ้าเขาดีกว่าเราต้องยอมรับได้ พลเมืองที่ดีเคารพสิทธิผู้อื่นพลเมืองที่ดีรับผิดชอบมีวินัยพลเมืองที่ดีเคารพกฎหมายพลเมืองที่ดีมีจิตใจสาธารณะพลเมืองที่ดีเคารพในความแตกต่างพลเมืองที่ดีมีส่วนร่วมทางการเมืองพลเมืองที่ดี ต้องตรวจสอบตรวจสอบอำนาจรัฐ กกตจะช่วยสร้างพลเมืองพลเมืองต้องมาช่วยกันสร้างเมืองพลเมืองจะสร้างให้ชาติรุ่งเรืองเลือกตั้งคุณภาพโดยพลเมืองคุณ ภาพ
สามนะคะมีสมาชิกอยู่เจ็ดคนนะคะ อาจารย์สมพรช้างเจริญนะคะจะเป็นอสม อำเภอเมือง นะคะ จะมาช่วยนำเสนอค่ะ ความหมายของสภาพลเมืองนะคะที่สรุปได้นะคะเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในประเทศเป็นเวทีกลางในการปรึกษาและแก้ไขปัญหา พัฒนาและกำหนดจัดเป้าหมาย
เป็นสภาที่จัดตั้งขึ้นมานะคะเพื่อเอ่อรวบรวมนะคะประชาชนที่มีความขัดแย้งนะคะและให้มีการแสดงออกนะคะแล้วก็ลดบทบาทที่ที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะสร้างความรักความเข้าใจกันนะคะ
ก็นี่นะคะตรงนี้เชิญตรงยืนตรงนี้ก่อนมาเราไปทีละกลุ่มอย่างนี้แหละจ้ะไม่ต้องมานำเอาตรงนั้นมานำเสนอ
ค่ะของกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะเนื่องจากว่าเนื่องจากการที่มีจากภาคส่วนหลายๆภาคส่วนทั้งประชาชนทุกส่วนเลยเนี่ยมาร่วมกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความคิดข้อคิดเห็นต่างๆปัญหาต่างๆเนี่ยหลากหลายด้วยนะทำให้เป็นองค์กรซึ่งมีปัญหาหลากหลายแล้วก็ได้ระดมความคิดเห็นกันแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
พลเมืองแปลว่าพลังของเมืองพลเมืองดีคือคนที่มีคุณภาพพลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำ พลเมือง พล เมืองดีคือคนที่มีคุณภาพพลเมืองนั้นก็คือประชาชนที่เป็นคนดีที่มีหน้าที่ต้องทำ พลเมือง พลเมือง